อาจารย์เซนท่านหนึ่งปลูกดอกเบญจมาศไว้บริเวณลานหลังวัด ปีที่3ของช่วงฤดูใบไม้ร่วง ลานหลังวัดก็กลายเป็นทุ่งดอกเบญจมาศ บานเหลืองอร่ามสวยงามเต็มไปหมด กลิ่นของดอกเบญจมาศนั้น ได้ส่งกลิ่นหอม ไปทั่วหมู่บ้านรอบๆเชิงเขา ไม่ว่าจะเป็นใครที่มาทำบุญที่วัดนั้น ก็ต่างพากันอุทานด้วยความชื่นชม โอ้โห ทำไมช่างสวยงามเช่นนี้ อยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้กล้าท่านหนึ่ง ได้เอ่ยขึ้นว่า กระผมขอดอกเบญจมาศไปตากแห้ง เพื่อนำไปเป็นเมล็ด เพาะปลูกไว้ในสวน หลังบ้านของกระผมได้หรือไม่ ท่านอาจารย์เซนได้ฟังเช่นนั้น ก็ไม่ได้มีความลังเล ที่จะเอ่ยอนุญาตแต่อย่างใด อีกทั้งยังเป็นผู้เด็ดดอกที่ทั้งโตและสวย ให้แก่ชายผู้นั้นอีกด้วย แถมยังขุดให้เขาเอาไปตั้งหลายต้น ข่าวของท่านอาจารย์เซนที่มอบดอกเบญจมาศให้กับชายผู้หนึ่ง ก็ได้ถูกเล่าขานปากต่อปาก ไปยังญาติโยมทั้งหลาย ผู้คนในหมู่บ้านจึงได้ต่างรายล้อม ต่างพากันมาขอดอกเบญจมาศ จากท่านพระอาจารย์เซนบ้าง พระอาจารย์เซนก็ไม่ได้เอ่ยปฏิเสธ เพราะทุกคนก็ต่างเป็นคนรู้จักและเป็นญาติโยม ที่อุปถัมภ์วัดกันทั้งนั้น จึงได้มอบดอกเบญจมาศ ให้แก่ญาติโยม ที่มาขอกันทุกคน หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา ดอกเบญจมาศในสวนหลังวัดก็ถูกเด็ดไปจนหมดเกลี้ยง ลานหลังวัดไม่มีดอกเบญจมาศให้เห็นอีกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเหล่าเณรน้อยทั้งหลายเมื่อได้เห็นความว่างเปล่า ของอดีตสวนเบญจมาศแล้ว ก็ต่างพากันพูดด้วยความเศร้า น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ ลานหลังวัดนี้เดิมทีสวยสะพรั่ง ไปด้วยดอกเบญจมาศที่หอมชื่นใจ แต่มาบัดนี้ไม่เหลือแม้แต่ดอกเดียวให้ได้เห็น น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ พระอาจารย์เซนเห็นท่าทีของเหล่าลูกศิษย์แล้ว ก็ได้แต่หัวเราะออกมา แล้วก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เจ้าทั้งหลายพิจารณาดูให้ดีเถิด3 ปีหลังจากนี้ หมู่บ้านรอบภูเขา ก็จะกลายเป็นหมู่บ้านดอกเบญจมาศ มันไม่ดีกว่าวันนี้หรอกหรือ หมู่บ้านเบญจมาศเหรอครับหลวงพ่อ เหล่าเณรน้อยก็ต่างพูดขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็ต่างยิ้มตามมโนภาพที่ต่างคนต่างเห็นในอีก3 ปีข้างหน้า เราควรจะแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้กับผู้อื่น ให้ทุกคนต่างได้รับความสุข ต่อให้วันนี้ เราจะไม่เหลือดอกเบญจมาศแล้ว แต่ในใจก็เป็นสุขไม่ใช่หรือ นี่ต่างหากที่เป็นความสุขที่แท้จริง เจ้าทั้งหลายว่าจริงหรือไม่ สิ้นเสียงของท่านพระอาจารย์เซน เณรน้อยก็ต่างขานรับด้วยเสียงเดียวกันว่า ใช่ขอรับพระอาจารย์